สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอย หนึ่งร้อยเก้า วันนี้มาจัดชุดบวชพระใหม่ลูกค้ามาเลือกหน้าร้านนะคะ เราก็หยิบมากองตามนี้แล้วก็ถ่ายวิดีโอให้แฟนเพจดูนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เริ่มจากเครื่องใช้พระสงฆ์ต่างๆนะคะ ได้แก่ ผ้าไตรครอง ผ้าไตรอาศัย ผ้าอาบ บาตรสแตนเลส ตาลปัตร ย่าม สัปทน ครอบไตร มีทั้งไตรเอกและไตรรองนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นธรรมจักร แล้วก็มีดอกบัวสีทองเป็นไตรรองค่ะ แล้วก็มีพานแว่นฟ้า กรวยสามต้น ต้นเทียนสามต้นค่ะ นอกจากนี้ก็มีผ้าขาวม้าแพรขมาลาบวช เสื้อนาค ผ้านุ่งนาค เข็มขัดนาค และเครื่องใช้ส่วนตัวสำหรับพระสงฆ์ค่ะ มาดูดีเทลงานสวยๆกันเลยนะคะ ชุดเครื่องบวชพระใหม่ค่ะ ไตรเอกไตรหลักนะคะ เป็นธรรมจักรสีเหลืองค่ะ แล้วก็ตามด้วยพานแว่นฟ้านะคะ ตาลปัตรงานสวยๆ สีเหลืองเข้าชุดกัน หมอนอิง แล้วก็ย่ามค่ะ แพรขมาลาบวช กรวยสามต้น ต้นเทียนสามต้นค่ะ ตามนี้เลยนะคะ สัปทนผ้าตาดสีทอง เครื่องใช้พระใหม่ อุปกรณ์จิปาถะ ผ้าห่ม เครื่องนอนหมอนมุ้ง ผ้าไตรครอง ผ้าไตรอาศัย บาตรสแตนเลส เสื้อนาค ผ้านุ่งนาค เข็มขัดนาค แบบชาววังค่ะ ปิ่นโตร่มกระโถนจิปาถะต่างๆค่ะ สนใจสินค้าไหนทักสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือดูราคาสินค้าที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ